ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ ก็ตอนนี้ตอนเย็นๆนะครับก็ออกมาเที่ยวตกปลากดนะครับ อันนี้ก็เป็นหมายเดิมนะครับ หมายเก่านะครับจะมาลองดูอีกครั้งนะครับ ครับมาลองลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะได้ ปลาหรือเปล่านะครับ ก็หมายก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นไอ เป็นคลองชลประทานคลองใหญ่นะครับแล้วมันจะมีท่อเล็กนะครับอันนี้เป็นท่อส่งน้ำเข้าเข้านานะครับ แล้วก็มันจะข้ามถนนมาแบบนี้นะครับ นะครับน้ำก็จะถูกส่งไป ตามนาตาม ไอ้คลองเล็กสายย่อยนะครับ เนี่ยครับ ถ้ามาดูหมายนะครับให้ดูน้ำไหลนะครับถ้ามีน้ำไหล ผ่านผ่านท่อเนี่ยมีปลาแน่นอนครับมีปลากดแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะมาตกตรงนี้นะครับ หลุมเล็กๆเนี่ยนะครับ ถ้ามีน้ำไหลไหลไหลเข้าหรือว่าไหลออกนะครับ มีตัวแน่นอนครับรับประกันครับ นะครับมาติดตามรับชมนะครับ หย่อนไปเลยนะครับ ตะกั่วที่ใช้นะครับน้ำหนักตะกั่วดูน้ำนะครับไหลแรงไหลไหลเบานะครับ ก็ไล่แต่สิบห้ากรัมสิบกรัมแล้วก็ห้ากรัมนะครับ มาแล้วครับ แจ๋วครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับรอบนี้ ตะกั่วใช้ก็ต้องดูน้ำเอานะครับว่าน้ำไหลไหลแรงหรือไหลเบานะครับ ให้ยังไงให้เหยื่อมันเข้าไปในท่อนะครับปล่อยสายให้ให้เหยื่อมันไหลเข้าไปในท่อนะครับ ปลาจะซ่อนอยู่ในท่อนะครับ มาแล้วนะครับหนึ่งแต้มสวยๆนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับวันนี้ ฝั่งนู้นอีกท่อเหมือนกันนะครับฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็น่าไปลงนะครับ ฝั่งนู้นไม่มีประตูนะครับไม่มีประตูเปิดปิดนะครับเป็นท่อตรงเลยนะครับ เหมาะมากนะครับ แล้วก็ข้างหลังเป็นป่านะครับ ปลาน่าจะเยอะนะครับน่าจะอยู่ในป่าในท่อนะครับ เดี๋ยวจัดการท่อนี้ก่อนนะครับ ดูว่าจะได้กี่หางนะครับ นะครับมารอติดตามรับชมกันนะครับ แต่จะได้ตัวเดียวนะครับนั่งเงียบเลยนะครับ แต่ว่าจุดนี้ตอนเช้าๆนะครับกินจัดนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมาตอนเช้านะครับ ได้ไปหลายตัวนะครับ ตอนเย็นไม่กินนะครับ เดี๋ยวจะมืดก่อนนะครับเดี๋ยวย้ายไปประตูน้ำที่เก่านะครับใกล้ๆบ้านนะครับ เดี๋ยวพระอาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้วนะครับ หมายนี้ก็ได้ไปหนึ่งแต้มนะครับไซส์สวยครับไซส์ใหญ่อยู่ครับ นี่กลับไปประตูน้ำนะครับ กลับไปประตูน้ำที่บ้านนะครับ ว่าหน้าท่อเมื่อกี้ได้แต้มเดียวนะครับ ไม่ดึงเลยนะครับ น่าจะกินตอนเช้า ตอนเย็นไม่กิน แต่เหมาะน่าจะลองกลางคืนนะครับท่อแบบนี้นะครับ กลางคืนไม่เคยตกสักทีนะครับ ท่อไอ้ลอดถนนนะครับ ครับเดี๋ยวไปลองหน้าประตูน้ำนะครับ ประตูน้ำที่เดิมนะครับ นี่คือมาตกหน้าท่อนะครับ ตกด้านหน้าเอานะครับ ปลาหน้าซ่อนอยู่ใต้ผักนะครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้มครับ แต้มที่สองนะครับ
น้ำลดเยอะเลยนะ
ครับ
ฝั่งนี้น้ำลดเยอะเลย เราปล่อย เราเปิดประตูแน่เลย วันวันนี้มาคนเดียว
ครับ ไม่มีคนมาเลย ปลาไม่กินไม่มีคนมา ดึงไปตัวเดียวนะครับ ดักแซบนะครับ เงียบนะไม่มีคนมาจมนะครับ อันนี้ก็ได้อยู่สอง สองหางนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะแบ่งให้น้าเขาไปกินนะครับ เรากินบ่อยแล้วแบ่งเขาไปกิน เนี่ยนะสองตัวเนี่ย พอต้มไหม
พอ
พอกินนะ กินอยู่อีกคนคนเดียว
สามคน
แฟนอ๋อสามคน นี่แบ่งเข้าไปกินนะครับ กินบ่อยแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้นะครับคนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับคงต้องขอจบคลิปการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อันนี้ก็ ห้าโมงจะหกโมงแล้วนะครับก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องกลับเข้าบ้านก่อนนะครับ เพราะว่ายังเป็นวันทำงานอยู่นะครับ ก็สองแต้มนะครับ แบ่งปันกันกินไปนะครับได้มากได้น้อยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ คนพลัดถิ่นหากินหลังคันจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม